เดี๋ยวแล้วไปถือมีดผู้ใดตะหึงนี่
บ่ได้ถือมีดเด้เนี่ย
ถือกหยังสัน
ขาโต๊ะคักๆเด้เนี่ย
ขาโต๊ะผู้ใด
ขาโต๊ะแม่ค้าขายลอตเตอรี่
มือใด
มือบ้าน
เอาถือกอยู่ใดถือกแบบใดอธิบายดูครับปาด
เอาบ่ได้รถจอดกินเขาอยู่ตลาด
เออเออเออ
กว่าก็เลยฝ่าวลงไปซื้อเลขอยู่หน้าธนาคารออมสินเขาเจ้านั่งขายหลายหลาย
แม่นเหรอนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นถาคนไป
มีแตะพูดสาวผู้งามๆไหม
หมวยกันบ่งามสิเป็นแม่ค้าเด้ที่พอ
นั่งยุ่งสิไหม
นั่งนั่งแบบใด
ว่านั่งอยู่ที่ก็มีป้ายว่ามีแผงนั่งขายบ่โอ้ยวะ
เออพี่ เออเออ
เดี๋ยวเห็นเลยเต็มเต็มเลยเว้ย
เจ็ดเก้าหนะ
พอจะลงรถไปรูใส่เลยเด้อ
เด็กลาง ว้าย
แม่ค้าแม่ค้าวะ
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
หีคู่นี่จักบาทหือเขาว่าเลย ว่าจะสิ้นเสียงแม่เดียดว่าจะวิดเสียงแต่ละเปี้ยเขานี่ไหม วิ่นเลยแม่ค่อยแม่
เดี๋ยวแล้วไปถือมีดผู้ใดตะหึงนี่
บ่ได้ถือมีดเด้เนี่ย
ถือกหยังสัน
ขาโต๊ะคักๆเด้เนี่ย
ขาโต๊ะผู้ใด
ขาโต๊ะแม่ค้าขายลอตเตอรี่
มือใด
มือบ้าน
เอาถือกอยู่ใดถือกแบบใดอธิบายดูครับปาด
เอาบ่ได้รถจอดกินเขาอยู่ตลาด
เออเออเออ
กว่าก็เลยฝ่าวลงไปซื้อเลขอยู่หน้าธนาคารออมสินเขาเจ้านั่งขายหลายหลาย
แม่นเหรอนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นถาคนไป
มีแตะพูดสาวผู้งามๆไหม
หมวยกันบ่งามสิเป็นแม่ค้าเด้ที่พอ
นั่งยุ่งสิไหม
นั่งนั่งแบบใด
ว่านั่งอยู่ที่ก็มีป้ายว่ามีแผงนั่งขายบ่โอ้ยวะ
เออพี่ เออเออ
เดี๋ยวเห็นเลยเต็มเต็มเลยเว้ย
เจ็ดเก้าหนะ
พอจะลงรถไปรูใส่เลยเด้อ
เด็กลาง ว้าย
แม่ค้าแม่ค้าวะ
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
หีคู่นี่จักบาทหือเขาว่าเลย ว่าจะสิ้นเสียงแม่เดียดว่าจะวิดเสียงแต่ละเปี้ยเขานี่ไหม วิ่นเลยแม่ค่อยแม่